โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง Giffarine มา Lazada และ Shopee นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเข้ามาที่เหมือนเดิมนะครับก็ iMacro นะครับ แล้วก็มามาที่ Data Source นะครับ Giffarine ก็วิดีโอที่หนึ่งนะครับ ผมจะสอนเรื่องการเตรียมข้อมูลก่อนที่จะรันโปรแกรมนะครับ ก็ลากยาว สี่ ซี เอส วี นี้มาเลยนะครับ คลิกขวาเลือก Edit with Notepad plus นะครับ โอเค มาตัวแรกก่อนนะครับ ผมจะอธิบายว่าจริงๆเว็บ Giffarine เนี่ยมันหน้าสินค้ามันมีหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเลือกหมวดหมู่ได้ไหม เพราะว่าตอนที่กดแล้วมันไม่มีอะไรให้เลือก อ๋อ มีตรงนี้อยู่นะครับ แต่มันก็ดูไม่น่าจะ อ่า โอเค เดี๋ยวลองเลือกดูนะครับ โอเค อ๋อ สินค้าแบบนี้มีน้อย เอาเป็น Giffarine เลยดีกว่า จะได้มีเยอะๆ อ้าว ไม่ได้เว้ย เอ๊ มีแค่บางอัน อืม ของใช้ในบ้านดีกว่า ซักรีด อ่า หมวดหมู่ซักรีดแล้วกันนะครับ มีกี่หน้า โอ้ มีหน้าเดียวอีกแล้ว จะยกตัวอย่างที่มันมีหลายหน้าหน่อย คือถ้าเอาอย่างนี้แล้วกัน ว่าถ้าต้องการแยกหมวดหมู่ก็ให้วิให้วิธีทำอย่างนี้นะครับ สมมติถ้ามันมีหลายหน้านะ ให้ เอ่อ แยกนะครับ แยกไอ้คำว่า and page เท่ากับหนึ่งไปอยู่ข้างหลังสุดนะครับ สำคัญมาก ถ้าเกิดต้องการแบบเลือกผลิตภัณฑ์อะไรตรงนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ลิงก์แบบนี้นะ อันนี้คือลิงก์ทั้งสินค้าทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าเกิดต้องการแยก อย่าลืมเปลี่ยน and page เท่ากับหนึ่งไปอยู่อันสุดท้ายด้วยนะครับ ถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ เดี๋ยว copy มาวาง มันก็จะเหมือนกันเลยนะครับ นี่เหมือนกัน อ่ะ โอเค นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ยู อาร์ แอล product dot ซี เอส วี มีกฎอยู่สองข้อ คือข้อหนึ่ง สิ่งหนึ่งลิงก์ต่อหนึ่งบรรทัดนะครับ สมมุติเอาลิงก์อื่นมาก็ต้องใส่ทีละหนึ่งบรรทัดนะครับ ส่วนกฎข้อที่สองก็คือลิงก์สุดท้ายจะต้องเป็นช่องว่างหนึ่งบรรทัดเสมอนะครับ ห้ามมีหลายบรรทัดอย่างนี้นะครับ มีช่องว่างแบบอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ สองบรรทัดก็ไม่ได้ ต้องมีแค่บรรทัดเดียวนะครับ แล้วอย่าลืมกดเซฟด้วย อ่ะ เสร็จไปหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมแก้ให้เป็นแบบทุก ทุกอันดีกว่านะครับ อ่า โอเค ต่อมานะครับ dimension นะครับ ก็คือขนาดของกล่องนะครับ สินค้าของเรานะครับ ยาวกว้างสูงน้ำหนักนะครับ ตามนี้เลยนะ ยาวกว้างสูงน้ำหนักนะครับ เซนแล้วก็อันสุดท้ายเป็นกิโลกรัมนะครับ โอเค แก้เสร็จแล้วก็กด save นะครับ ต่อมานะครับ Lazada Cat จริงๆ เนี่ย เจ้าตัว Lazada นะครับ เขาอ่าเขาจะมีหมวดหมู่แยกแล้วนะครับ โดยที่ผมเนี่ยถ้าสมมติต้องการเลือกหลายหมวดนะครับ ก็ติ๊กๆอย่างนี้นะครับแบบติ๊กไอช่องสี่เหลี่ยม แล้วมันจะโผล่ข้างล่างมากสุดได้ ยี่สิบ หมวดหมู่นะครับ ก็คือหมวดหมู่ย่อยสุดท้ายนะครับ แล้วให้เรากดดาวน์โหลด template มา โอเค แล้วก็ edit enable editing นะครับ ตรงนี้เป็น template ที่เราจะเอาไปลงนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีหมวดหมู่ย่อยอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนลงเนี่ยเราไม่ต้องใส่ตัวเลขเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าใครเคยขายอ่า Lazada มาก่อนหน้านี้ที่จะต้องเป็นตัวเลขหมวดหมู่นะครับ ซึ่งเราต้องเอาข้อมูลมาใส่ให้ตรงหมวดหมู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ถุงมือสำหรับใช้แล้วทิ้ง แก้วสำหรับใช้ครั้งเดียว กระดาษเช็ดปากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้นะครับ หกหกศูนย์แปด ของเล่นเกมอะไรนู่นนี่นั่น นี่คือ Lazada แบบเก่านะครับ แต่อันใหม่ไม่ต้องแล้วนะครับ ก็เราจะเอา Copy มาวางก็ได้นะครับ เพื่อบอกให้เรารู้ว่าสินค้าเนี่ยเป็นหมวดหมู่อะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับ ว่าทุกสิ่งมันจะมันจะเขาเรียกว่ามันล้อไปด้วยกันนะครับ ก็คือ ยู อาร์ แอล Product บรรทัดที่หนึ่งเนี่ย จะคู่กับไอ้เจ้า Lazada Cat กับ Shopee Cat ในบรรทัดที่หนึ่ง อย่างเช่นทุกอันนี้มีอยู่ร้อย ร้อยชิ้นใช่ไหมครับ Lazada Cat ก็จะถูกดึงใส่ใส่หมวดหมู่นี้ หนึ่งร้อย ชิ้นเหมือนกันนะครับ รวมทั้ง Shopee Shopee ด้วยนะครับ ดังนั้นสมมุติถ้าเราแยกหมวดหมู่ สมมุติอันนี้เป็นหมวดหมู่ของใช้ อันนี้เป็นเครื่องสำอาง สมมุตินะครับ ถึงลิงก์จะเป็นเดียวกัน แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่ตรงนี้มาเป็นเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ Shopee ก็จะต้องมีสองบรรทัดอย่างนี้พูดนะครับ โอเค แต่ในตัวอย่างนี้ผมขอผมทำแค่บรรทัดเดียวนะครับ ดังนั้นในตรงนี้ก็บรรทัดเดียวให้หมดนะครับ โอเค สมมติอันนี้เป็นแก้ว สมมติทุกสินค้าในลิงก์เนี่ยเป็นแก้วสำหรับใช้ครั้งเดียวนะครับ ผมก็เอามาใส่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ Shopee Cat นะครับ Shopee Cat ก็มาที่ Seller Center นะครับ มาที่การเพิ่มสินค้าแบบเป็นชุด ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แบบฟอร์มวิธีดูตรงนี้นะครับ ดูแผนผังนะครับ ดูเพิ่มเติม แล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราคิดว่าใช่นะครับ อย่างเช่น เครื่องใช้ อ่า เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารเห็นไหมฮะ ตรงนี้ผมก็ตัวเลขมานะครับ มาใส่ให้กับบรรทัดแรกของ Shopee Cat นั่นเองนะครับ ดังนั้นมันก็จะครบแล้วนะครับ กดเซฟทั้งหมดแล้วก็จบแล้วนะครับ ขั้นตอนของการเตรียมข้อมูลก่อนที่จะรันโปรแกรมครับ เดี๋ยวมาเจอกันวิธีการรันโปรแกรมต่อไปนะครับ